เรียนที่คณะเศรษฐศาสตร์นะครับ ก็ยังไงก็ลองมาเรียนกันดูเนาะพี่เชื่อว่ามันมันก็คงจะมีวิชาที่สนุกบ้างแหละครับ
ครับผมสนุกมากมากเลยครับ
ครับก็ตั้งใจเรียนครับสู้ๆนะครับ
เพราะว่าหน้าพีบิวกิ้นมีให้ดูทุกวันนี้ให้ดูบ่อย
คุณคุณเรียนเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ ปีสองเรียนในคณะอะไรครับ อ่าเอ้ยพีพีเศรษฐศาสตร์
ๆอ้าว
มีพีพีแนะนำไหมพีแนะนำ
drop ครับ ไม่ได้หมายถึงว่า drop การดูหน้าพีบิวกิ้นไปก่อนอ่าแล้วไปเรียนนะเออแม่มันก็จะจริงไปหน่อย
ไม่มีพี่ตายเลยนะ
แล้วก็จะมีแฟนคลับของบีเนี่ยมาบอกพี่ว่า ถ้าเจอเมื่อไหร่ให้ถามเลยให้ถามไม่ถามเลยคำถามเนี้ย
มีไส้ฮะ
มีไส้
เพราะยังอยู่ ทุกวันนี้ก็ก็ยังอยู่
ชัดเจนนะคะ
เออ
ทำอะไรที่มันแบบทำแล้วรู้สึกว่าเออเหมือนได้แบบปลดปล่อยปล่อยวาง
ที่จริงผมเป็นคนชอบเปิดสารคดีดูตอนกลางคืนนะครับ
สารคดีเลยเหรอ
ใช่เปิดสารคดีพวกแบบเอ่อ Discovery Planet อะไรอย่างเงี้ยครับอืมเพราะว่ามันง่วงดี
อ่ะแม่
เวลาที่ดูแล้วก็แบบอ๋อ
อ๋อดูกล่อง
ใช่ที่จะได้หลับ
โอเค
เหมือนวันนี้เรามาเจอพี่ๆศิลปินที่เป็นศิลปินจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วหนูไม่ใช่ศิลปินจริงเหรอ
หนูไม่ใช่ศิลปิน
หนูเป็นอะไร
หนูเป็นดาวมหาลัย จากชุดหนู
ครับ ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึง